าก ทานไข่ค่ะเพื่อนๆ มีไข่ด้วย หมูกระจก หน้าตาส้มตำมาม่าก็เป็นแบบนี้ได้จ้ะเด้อ ลักษณะก็เป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆจ้า เป็นตาแซ่บไหมกัญญาก็ใส่ แซ่บค่ะ แซ่บค่ะ ขออีกคำหนึ่งค่ะเพื่อนๆ หน่อไม้ หน่อไม้ อาจจะเส้นแครอทแล้วจะเด้อ ก็เลยพี่บอกว่า ลองทานส้มตำสดนะ ถ้าไม่มีอะไรทานที่บ้านนะคะ ลองทานส้มตำมาม่าดีไหมน้อง โอเค กัญญาก็ลองทำดูแล้วนะคะ ก่อนนอน ยังค่ะ ก่อนนอนยังไม่นะคะ ก่อนนอนก็คือรอบดึกนะจ๊ะเด้อ วันนี้กัญญามีอะไรแต่ละเล่นทันเทน มีเพื่อนคนหนึ่งนะคะ แนะนำมาในช่วงที่กัญญาไลฟ์มาก ตอนนี้จะทานแล้วนะคะ โอ้โห รอนานมากนะคะ ยังไม่ได้ทานข้าวนะคะ มาทานกับกัญญาได้นะคะ ทุกคนจ้า <laughs> กัญญาก็เป็นคนตลกแบบนี้นะจ๊ะเด้อ ขออภัยด้วย ทานมาก ทานไข่ค่ะเพื่อนๆ มีไข่ด้วย นี่อีกมุมหนึ่งของบ้านนะคะเพื่อนๆจ๋า โทรทัศน์ข้างหลังค่ะ <laughs> แล้วก็อีกคำหนึ่งนะ ครั้งนี้แซ่บมากๆ ทำเองแซ่บเองนะคะ โอ้ย นี่แหละคือครั้งแรก ขอบคุณพี่คนนั้นนะคะ ที่แนะนำกัญญามาวันนี้ โอ้โห เรากำลังคุยถึงส้มตำนะคะ กัญญาไม่มีเส้นมะละกอหรือว่า หิวแล้ว หิวมากๆเลยนะคะ เช้ากลางวันเย็นนะจ๊ะเด้อ ก่อนนอนยังไม่นะคะ ขอทานเช้ากลางวันเย็นรวดเดียวไปก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋า มาทานกับกัญญานะคะเพื่อนๆ ถ้าใคร
บ๊ายบายจ้า
นะคะเพื่อนๆ เหลืออีกหลายๆคำ กินแบบไหนเนาะเนี่ยเนาะ โอ้ย กัญญาไม่ได้อะแบบทำไม้ แล้วก็มีไข่ข้างเคียง แล้วก็มีผักนะจ๊ะเด้อ ผักสะระแหน่ แล้วก็มีผักสลัดนะจ๊ะเด้อ หิวแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า หิวแล้ว หิวมากๆเลยนะคะ เช้ากลางวันเย็นนะจ๊ะเด้อ ก่อนนอนยังไม่นะคะ ขอทานเช้ากลางวันเย็นรวดเดียวไปก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋า มาทานกับกัญญานะคะเพื่อนๆ ถ้าใคร แซ่บค่ะ ขออีกคำหนึ่งค่ะเพื่อนๆ หน่อไม้ หน่อไม้ พริกค่ะ แซ่บ บ๊ายบายจ้า แรกนะคะที่กัญญาทำส้มตำมาม่าแล้วจะเดือครั้งแรกโอ้ยขอบอกขอร้องค่ะเพื่อนๆแซ่บมากๆกัญญาใส่พริกนะคะเพื่อนๆหรืออีกหลายๆคำกินแบบไหนเนาะเนี่ยเนาะโอ้ยกัญญาไม่ได้อ่ะแบบทำครั้งแรกตั้งแต่เกิดมานะคะไม่เคยกินเลย ไม่เคยทานเลยจ้ะครั้งแรกตั้งแต่เกิดมานะคะไม่เคยกินเลย ไม่เคยทานเลยจ้ะครั้งแรกตั้งแต่เกิดมานะคะไม่เคยกินเลย ไม่เคยทานเลยจ้ะแรกนะคะที่กัญญาทำส้มตำมาม่าแล้วจะเดือครั้งแรกโอ้ยขอบอกขอร้องค่ะเพื่อนๆแซ่บมากๆกัญญาใส่พริกแซ่บเลยจ้ะเด้อแซ่บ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 โอ้ยแซ่บแล้วกัญญาให้ดูใกล้ๆนะคะว่าเป็นจังไดเด้อจ้ะเด้อโอ้โหเพื่อนๆจ้าขอบอกอร่อยมากสามรสค่ะเขาบอกหิวมากๆแล้วก็อร่อยมากๆค่ะบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายจ้าแล้วก็มีไข่ข้างเคียงแล้วก็มีผักนะจ๊ะเด้อผักสะระแหน่แล้วก็มีผักสลัดนะจ๊ะเด้อหิวแล้วนะคะเพื่อนๆจ้าหิวแล้วก็มีไข่ข้างเคียงแล้วก็มีผักนะจ๊ะเด้อผักสะระแหน่แล้วก็มีผักสลัดนะจ๊ะเด้อหิวแล้วนะคะเพื่อนๆจ้าสวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะคะกัญญาก็ได้เวลาอาหารแล้วนะจ๊ะเด้ออาหารเช้ากลางวันเย็นได้จ้ะเด้อหรือว่าก่อนเส้นให้เรียบร้อยได้จ้ะเด้อหิวมากเดี๋ยวทำรวดเร็วมากๆก็ลวกเสร็จแล้วก็ใส่คลุกเลยหน้าตาส้มตำมาม่าก็เป็นแบบนี้ได้จ้ะเด้อลักษณะก็เป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆจ้าเป็นตาแซ่บไหมกัญญาก็ใส่ครั้งแรกตั้งแต่เกิดมานะคะไม่เคยกินเลย ไม่เคยทานเลยจ้ะใส่เส้นมาม่านะคะแล้วก็ใส่น้ำมาค่ะเพื่อนๆหรืออีกหลายๆคำกินแบบไหนเนาะเนี่ยเนาะโอ้ยกัญญาไม่ได้อ่ะแบบทำโอ้ยแซ่บแล้วกัญญาให้ดูใกล้ๆนะคะว่าเป็นจังไดเด้อจ้ะเด้อ โอ้โห เพื่อนๆจ้าขอบอกคลิปยาวหน่อยนะคะเพื่อนๆจ้าคลิปนี้เนาะ ขออภัยแล้วก็แซ่บนัวมากๆ ถูกใจค่ะ ถูกใจกันยาอีกแล้ว แซ่บมากๆส้มตำมาม่าจ้ะเพื่อนๆ แซ่บมากๆนะคะเพื่อนๆเหลืออีกหลายๆคำ กินแบบไรนอเนี่ยเนาะ โอ้ย กัญญาไม่ได้อ่ะแบบ ทำจะเลยแล้วก็ ตำซั่วเลยจ้ะ โอ้ยเพื่อนจ๋า โอ้ยหน่อไม้แซ่บๆมากเลยค่ะ บ๊ายบายจ้า มาเส้นให้เรียบร้อยแล้วจะเดินหิวมากเดี๋ยวทำรวดเร็วมากๆก็ลวกเสร็จแล้วก็ใส่คลุกเลยนะ แซ่บค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะคะ กัญญาก็ได้เวลาอาหารแล้วได้จะเดินอาหารเช้ากลางวันเย็นได้จะเดินหรือว่ากดนะ ถ้าไม่มีอะไรทานที่บ้านนะคะ ลองทานส้มตำมาม่าดีไหมน้อง โอเค กัญญาก็ลองทำดูแล้วนะคะ แรกนะคะที่กัญญาทำ ส้มตำมาม่าแล้วจะเดินครั้งแรกอุ้ยขอบอกขอร้องค่ะเพื่อนๆ แซ่บมากๆ กัญญาใส่พริกเส้นแครอทแล้วจะเดินก็เลยพี่บอกว่า ลองทานส้มตำเส้นให้เรียบร้อยแล้วจะเดินหิวมากเดี๋ยวทำรวดเร็วมากๆก็ลวกเสร็จแล้วก็ใส่คลุกเลย ครั้งนี้แซ่บมากๆ ทำเองแซ่บเองนะคะ โอ้ย ก่อนนอนยังค่ะก่อนนอนยังไม่นะคะ ก่อนนอนก็คือรอบดึกนะจ๊ะเด้อวันนี้กัญญามีอะไรแต่ละเล่นทันเทนมีเพื่อนคนหนึ่งนะคะ แนะนำมาในช่วงที่กัญญาไลฟ์ แซ่บค่ะ ขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่มาชมคลิปของกัญญานะ ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วเจอกันใหม่นะคะ กัญญาขอทานข้าวต่อแล้วนะคะ ครั้งนี้แซ่บมากๆ ทำเองแซ่บเองนะคะ โอ้ย เพื่อนๆจ้า เห็นไหม นี่คือครั้ง โอ้ย แซ่บ แล้วกัญญาให้ดูใกล้ๆนะคะ ว่าเป็นจังไดได้จะได้ โอ้โห เพื่อนๆจ้าขอบอกเส้นแครอทแล้วจะเด้อก็เลยพี่บอกว่า ลองทานส้มตำมาก ตอนนี้จะทานแล้วนะคะ โอ้โหรอนานมากนะคะ มากเลย เพื่อนๆจ๋ามีหน่อไม้แซ่บๆค่ะ มาค่ะทานด้วยกันนะคะ อือหือ จะเดินแล้วก็ ตำซั่วเลยจ้ะ โอ้ยเพื่อนจ๋า โอ้ยหน่อไม้แซ่บๆมากเลยค่ะ แรกนะคะที่กัญญาทำ ส้มตำมาม่าแล้วจะเดือครั้งแรกโอ้ยขอบอกขอร้องค่ะเพื่อนๆ แซ่บมากๆกัญญาใส่พริกประมาณ10 เม็ดได้แล้วจ้ะเด้อ เพราะว่าไม่มีอีกแล้วค่ะเหลือแค่นี้นะคะพริก เลยใส่หมดเลยเด้อจ้ะเด้อ เพื่อนๆจ๋า
แล้วก็มีไข่ข้างเคียงแล้วก็มีผักนะจ๊ะเด้อผักสะระแหน่แล้วก็มีผักสลัดนะจ๊ะเด้อ หิวแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า
หิวนะคะเพื่อนๆเหลืออีกหลายๆคำ กินแบบไรนอเนี่ยเนาะ โอ้ย กัญญาไม่ได้อ่ะแบบ ทำ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะคะกัญญาก็ได้เวลาอาหารแลง